เรียกเข้ามาทางนี้ เสื้อโคตรดีคอลเลคชันสดใหม่
เสื้อใหม่แค่10 Robux เสื้อใหม่แค่10 Robux เข้าเสือเพื่อนทักซื้อจากไหนวะ
มานี่เข้ากลุ่มตรงนี้ เสื้อไม่ฟรีแค่10 Robux แม่ครับพ่อครับ ขอที เสื้อดีๆแค่10 Robux แจ็คเก็ตเสื้อฮูดก็มีเสื้อนักเรียนดีแค่10 Robux ลูกเสือใส่แล้วกันที
เป็นเทพ obby ต้อง10 Robux บักบักบัก
โอ้ยเมื่อ 99 วันหนีกวางผีกลับมาอีกครั้งกับอัปเดตใหม่ ครั้งนี้มันเรียกเพื่อนมาช่วยเป็นเจ้านกฮูกตาโตที่ล่าเก่งกว่าเดิม แถมยังบินเร็วด้วย พวกเราจะรอดและช่วยนักวิจัยเก็บตัวอย่างขนนกยักษ์ได้หรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ และไปดูการอัปเดตใหม่กันเลย เมื่อหน้าหนาวกลับมาอีกครั้ง เจ้ากวางก็ออกหาเหยื่อตามปกติ โอ้โห นั่นอะไรนะ ดูเหมือนว่าเจ้าหมีขาวจะตายเกลื่อนหมดเลย มีใครทำสิ่งนี้ไว้อย่างนั้นหรือ นี่มันดีจริงๆ มีเนื้อโดยที่ไม่ต้องล่าด้วยล่ะ เฮ้ย เสียงไรล่ะเฮ้ย โอ้ขนนก อย่าบอกนะว่า ไอ้เจ้านั่นมันกลับมาแล้ว ไอ้เจ้าขนนกนี้มันต้องมาจาก ไอ้ฮูกยักษ์ ไอ้ฮูกยักษ์มันมา นกฮูกปรากฏตัว ฉันตื่นแล้ว
ว้าว 99 วันในป่าก็ต้องใส่ชุดทำสวนคอลเลกชันใหม่จาก zbing FC Store นี่สิ ไม่ว่าจะทำสวนหรือว่าจะเล่นเอาชีวิตรอด ก็รอดได้อย่างสบายหรือ
ฉันไม่ชอบเลยอ่ะไม่มีกระโปรงอ่ะอยากได้กระโปรงอ่ะ
ผมเป็นคอลเลกชันใหม่
แหมเป็นชาวสวนใส่กระโปรงทำไม เดี๋ยวก็กางเกงในโผล่หรอก เอาล่ะครั้งนี้มีการอัปเดตมาใหม่นะทุกคน เขาว่ากันว่าในป่านี้เนี่ยมีนกฮูกยักษ์ซะด้วย เราจะออกตามหานกฮูกยักษ์แล้วก็ช่วยเด็กๆมานะ แต่ก่อนอื่นวันนี้เราต้องเอาสิ่งที่เราพกไว้ติดตัวนี่เลย ขวาน จัดไป
โอ้
ตัดไม้ก่อนเลย
อ่า
ตัดไม้กันก่อนเลย
สิ่งที่พวกเราชื่นชอบที่สุดนั่นคือการตัดไม้
เพื่อนแต่ว่า
ว่าไง
ไม่
อันนี้ คือเราอะยังไม่ได้ฆ่าใครเลยทำไมมันมีเนื้ออยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ
ฉันยิงเอง
เอาไม้ยิงตะกี้ไง
โอ้โห เมื่อกี้ฉันเห็นกระสุนพี่ไม้ปาดกระต่ายดังแปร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 เธอไม่ได้ยินเสียงเหรอ
นึกว่ามีอะไรโถเอ้ย
ฉันหาเนื้อให้พวกนายตัดไม้ไป
มาพวกเราตัดไม้กันเถอะ พี่ไม้ตอนนี้มันไม่ได้มีศัตรูนะ นายก็ไม่ต้องล่าอะไรมากก็ได้มั้ง
เราหิวอ่ะ
ตัดไม้ก่อนเพื่อน แล้วจะบอกว่าครั้งนี้เนี่ยเขามีอาชีพใหม่มาด้วยนะ ซึ่งฉันเนี่ยเป็นนี่เลย
นี่ไร
นักวางกับดักเอาไว้สำหรับเวลาบ้านเราเนี่ยมันมีแบบพวก โจรหรือว่าพวกลัทธิมาอะไรอย่างเงี้ยฉันก็จะใช้กับดักอันนี้ในการหลอกล่อมันนี่เลย
แล้วแล้วแล้วเหยียบเองไหมเหยียบเองไหม
อ๋อ
ไม่เหยียบสิครับจะเหยียบทำไมล่ะกับดักพวกนี้เนี่ยฉันสร้างไว้สำหรับพวกคนป่า
เก็บเองได้ไหม
แต่
เท่านั้นนะ
นายวางได้กี่อันน่ะ
ฉันวางได้3 อันถ้วน
เฮ้ยนายวางใกล้ไปไหมอ่ะเพื่อน
ทุกคนช่วยช่วยกันใส่ไม้ก่อนใส่ไม้
โอเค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  เฮ้ยเสียงอะไรอะ
อืม
เอ๊ะ
เฮ้ย บางที่ในป่านี้ชาบูท่านผู้นำชาบู เฮ้ย พวกคนป่ามันชาบูไอ้พวกกวางอะ
วางในถ้ำนะ
ฉันคิดว่ามันน่าจะเอาพวกแบบเนื้อแมมมอสเนื้อหมีเนื้อหมาเอาไปบูชาแน่นอนเลย
อืม
โอ้โห
โอ
หมาก็ไม่รอด้
ยไม่น่าละไอ้พวกลัทธิได้มาถึงคลั่งขนาดนั้น โอ้หวังว่าคืนนี้ไอ้เจ้านกฮูกยักษ์นั่นมันจะยังไม่มานะ
อย่ามาเลยเพื่อน
มีใครได้ยินเสียงนกฮูกหรือเสียงอะไรที่มันไม่ดีไม่ดีไหมอะ
เสียงนายเสียงนายได้ไหม
เออ
ฉันได้ยินแต่เสียงนายอะที่มันไม่ดีไม่ดีอะ
นับไหม เสียงนายนับไหมไม่ดี
เฮ้ยเสียงฉันไม่นับดิโธ่
เออ
แต่ตะกี้ผมเห็นคนมาตั้งโต๊ะอะไรไม่รู้อยู่ใกล้ๆแถวเนี้ย
จริงเหรอ
ใช่อยู่ฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ย
เฮ้ยมีคนอยู่ในป่านี้ด้วยเหรอนอกจากพวกเราอะ
นี่นี่
เฮ้ยจริงด้วยทุกคน
เนี่ย
เดินมาอีกนิดนึงใกล้ๆบ้านเลยตรงนี้มี <gasps> สวัสดีจ้า ฉันเป็นนักวิจัยนะจ๊ะ ฉันดาวิจัยนกแถวๆนี้พวกเธอเคยเห็นพวกแบบขนนกอะไรใหญ่ๆบ้างไหมล่ะจ๊ะถ้ามีแล้วก็เอามาให้ฉันเลยเดี๋ยวฉันจะเอาไปวิจัยและฉันจะตอบแทนเธอด้วยน้ำมันนะ หูยน้ำมันแกลลอนใหญ่เลยนะเพื่อน
โอ
แล้วเขาอยู่นี่เขาไม่เป็นไรเหรอ
้
นั่นน่ะ
เออ
เออนั่นน่ะดิ
ดิ ฉันกำลังกลมกลืนกับธรรมชาตินะจ๊ะ ดูเธอจะ หายใจเบาๆอ่ะนะจะได้ไม่ต้องเจออะไรอันตรายโอ้ว่าไง
ไอ้แป้งแป้งแป้งข้างหลังมันมีป้ายคำเตือนนี่
เฮ้ย
อย่าขยับเมื่อมันบินลงมา
อย่าขยับถ้าเกิดว่ามัน landing ลงมาเหรอ โอ้ my god ถ้านกอยู่เราห้ามขยับเยอะแล้วก็ห้ามส่งเสียงเยอะไม่งั้นเนี่ยนกมันจะแบบว่า
แตกตื่นเหรอ
รู้ตัวดิว่าพวกเราแอบอยู่อะ
อ๋อ
มา วันนี้เราจะเริ่มออกตามหาเด็กๆแล้วนะจ๊ะโอ้พี่ไม้ช่วยด้วยอ่ะ
หมากัด
ไหนดูในแผนที่หน่อยสิ
นี่แน่
นี่เห็นอยู่หลังไอ้หอคอยเห็นไหม
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
เออมาเจอหมาแดง
หมาปอกคอแดงอยู่ตรงนี้หมาปอกคอแดง
โอเคโอเค
เอาเลยเลยพวกเราเฮ้ยมันปีนขึ้นหอประภาคารด้วยโอ้โหไอหมานี่มันแสนรู้ มันแสนรู้เกิน
เอาตัวนี้ก่อน
มา
อืม
จัดการ
หนึ่ง
นี่มันติดอยู่ ใช้จังหวะนี้ในการล่อซื้อ เรียบร้อ
เออทำไมมีปืนจัดไป
ย เอาเลยเอาเลยเลยเลยเพื่อนเอาเลยเลยเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยกุญแจแดงมาแล้ว
ว้าวแล้วกระต่ายก็ยิงเหรอ
ยิ่งเราช่วยเด็กเร็วเนี่ยเราก็จะผ่านค่ำคืนไปได้ไวขึ้นนะเพื่อน
โอเคเฮ้ยนี่
Yes
ๆมาฮะ
ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้
ไปไปไปช่วยไปช่วย
นี่ไงน้องไดโดอยู่ข้างในอ่ะวาดรูปน้องกวางเต็มไปหมดเลยแต่ฉันไม่รู้ว่าเขาจะเจอพวกนกยักษ์หรือยังนะ ถ้าเขาเจอนกยักษ์แล้วเนี่ยเขาอาจจะวาดรูปนกยักษ์ด้วย
ฉันเก็บน้องแล้ว อู้
เอาน้องออกไปข้าง
ได้น้ำมันอ่ะ
มีนกยักษ์
นอกเลยไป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 ในรูปมีแต่กวางแฮะ
ขอเก็บกล่อง
เด็กคนที่หนึ่งมาแล้วเราต้องการเตียงนะ มีเตียงหรือยังอะ
20ไม้20
เอาเตียง20ไม้ไม่มีงั้นเอาเป็น เตียงอันกลางมาก่อนละกันสร้างเตียงแบบไวๆครับตรงนี้
โอเค
วางข้างๆน้อง โชะ เสร็จเรียบร้อย ซึ่งน้องคนต่อไปจะเป็นน้องคราเคน ดูจากแผนที่แล้วห่างออกไปจากตรงนี้ขึ้นไปบนทิศเหนือนะ571 เมตร โหยครั้งนี้เรางานไวมากเลยอะทุกคน
ใช่
ได้เฮ้ยกวางมากวางมากวางมา
เราเซียนแล้วไงเซียน
เฮ้ยโอ้โหมันเข้ามาใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ อย่านะอย่านะออกไปออกไปไม่กูไม่เฮ้ยไม่ยุ่งก็ได้ฟลอยว้าว
ไป
อยากโดนปรุงไหมกวางอยากโดนปรุงไหม
<laughs> เนื้อกวางปรุงรส
อุ้ย
อะไรอะ
ฮะ
เฮ้ย กวางกำลังออกหากินมันล่าหมากับมือเลยเหรออุ้ยน่ากลัว
โอ้โห
โอ้
ฉันไม่อยากกลายเป็นอาหารกวางอะเรารีบสร้างบ้านกันต่อเถอะ
โอ้
เออ
วันนี้วันที่9แล้วจุดมุ่งหมายของเราคือพวกเราต้องรีบไปช่วยน้องคราเคนไป พี่กิตเราไปช่วยน้องคราเคนกัน
ไป ได้เดี๋ยวตัดไม้นี้ให้
เห็นไหม
เขาบอกว่าน่าจะไปอยู่แถวๆนี้นะน้องคราเคนเนี่ยฉันเห็นพิกัดของน้อง
เดี๋ยวไป
เฮ้ยข้างหน้าปะเนี่ยข้างหน้าปะเนี่ย
จริง
เฮ้ยแล้วนั่นอะไรอะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วหมาปกคอ
หมาปะคอฟ้าหมาปะคอฟ้า
โอเคโอเคโอเคเจอละ
เร็วมาก
เอาเลยเลยเลยจัดการ ตีมาดิครับว้า ตีเลยตีเลยตีเลยฉันล่อมาฉันล่อมายิงเลยยิงเลย
ตีหัวตีหัว
เออ
เรียบร้อยเด็กคนที่สองมาแล้ว เปิด
แจงหลัง
เฮ้ยฝนตก พี่โม
พี่โม
โอ้
ฝนตก
ระวัง
อ่าไม่ไฟยังปลอดภัยอยู่ครับมี 60 กว่า
เก็บเด็กเลยไหมครับ
โอเค
แล้วก็มีสำรองไม้ไว้อยู่
เฮ้ยฉันได้ปืน เก็บเด็กมาเรียบร้อยยัง ฮึบ โอเค
เก็บแล้วครับผม
ได้มาแล้วก็เอาเด็กไปปล่อยที่บ้าน
แล้วที
ข้างๆตรงนี้เนี่ยมันมี หอคอยแท่งเหล็กอยู่นะทุกคน ฉันว่าเราสามารถจัดการมันได้เลย
หอคอยแท่งเหล็ก
ฮะ
ใครอยากได้ขวาน
นี่ไงแท่งเหล็กตรงเนี้ย
ขวานดีขวานดี
ดีวางเลยวางเลย
ก็ได้มาลองดู
ไป
ย่า
ศึกนี้เราต้องรีบเพราะว่าค่ำคืนนี้เราไม่แน่ใจว่ามันจะมีพวกคนป่ามาบุกเมื่อไหร่เราต้องรีบจัดการรอบๆก่อน
คืนนี้มีคนป่าบุกบ้านนะพี่โม่อยู่คนเดียวไหวเหรอไฟก็จะดับ
ไหวอยู่แล้ว
ไม่ไหว
ไม่ไหวอยู่แล้ว
ไม่มีอาวุธ
พ่อครัวนะ
ไม่มีอาวุธ
นั่นคือพ่อครัว
ฉันกลับไป
โอเคโอเคโอเคฉันกลับแล้วฉันกลับแล้ว
ไม่มี ไม่มีอาวุธ
วันนี้มีกลุ่มคนประหลาดมาที่แคมป์ไฟของเรา พร้อมบุกแล้วเพื่อท่านกวาง มาเลยมาที่กับดักของฉันเลยไอ้พวกงั่ง
ท่านกวางแกไม่อยู่
ไหนมาทางไหน
ไหนไหนมันมาทางไหนเนี่ย
โอ้โฮ
นี่มันมาแล้วมันมาแล้ว
นี่
มาอยู่แถวๆกับดัก เข้ามาเลยนี่ติดกับดักฉันด้วยโอ้กับ
สู้ๆนะ
เฮ้ยมันให้มันโดนกับดักให้มันโดนกับดัก
ดักทำให้มันสโลว์
เป็นไงผงนัวแสบตาไหม
สล็อตสล็อต
โรยผงนัวใส่เขาอ่ะ ว่าไง
เออ
สล็อตฉันสร้าง workbench 3ไปเลยได้ไหม
ได้จ้ะสร้างไปเลยสร้างไปเลย
ปึ๊บ
นี่
โอเค
วันมันจะได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วไง
รอบเนี้ย workbench 4อ่ะมันมี craft workbench 5ด้วยนะดูดิ
ฮะ
เฮ้ยมันมี workbench 5ด้วยปกติมันมีแค่4แล้ว5มันสร้างอะไรได้อ่ะ
เออไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นของลึกลับ ของลึกลับเห
เฮ้ย
อืม
รอ เฮ้ยไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าฉันคิดว่าต้องเป็นของดีแน่ๆเลยอ่ะอาจจะเป็นของที่เอาไว้ฆ่านกหรือเปล่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราจะไปหาน้องสควิดนะทุกคน
คนที่สาม
ซึ่งน้องสควิดอยู่ห่างจากที่นี่ประมาณ800กว่าเมตรอยู่ในถ้ำจ้ะ
ไปเลยไปไหม
โอเค
ไป
ไอ้มืดแล้ว
อุ้ย
อู้มืดอู้ไปควรไปไหม
แน่ใจแล้วว่าเราจะไปตอนนี้กินพริกแซ่บๆแล้วกลับไปนอนซะ
เดี๋ยวฉันจะสร้างเป็น crock pot ให้พี่โม
จัดไป พี่โมเนี่ยชอบอยู่แล้วเฮ้ย
อุ๊ย
เฮ้ย
อะไรอะ
อะ
ฮะ
ห้องห้อง ห้องห้อง นั่นตัวอะไร
เฮ้ย
น่าจะตาฝาดว้า
อุ้ย
โอ้ย โดนฆ่าไปเลย
หมาโดนโฉบ
อุ๊ย
อุ้ยนกตื่นแล้วนกตื่นแล้ว
โอ้โห
โอ้
ตอนแรกฉันคิดว่า นกมันน่าจะแบบว่าบินอยู่รอบๆแต่จริงๆเมื่อกี้มันยังไม่ตื่นนะตอนนี้มันตื่นแล้วแล้วทำไงอะ
ไม่รู้อ่ะพี่โมโม่ไปตรงไหน
ไปงั้นฉันออกไปแถวๆนี้นะ
เฮ้ยได้ยินเสียงฮุก
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮุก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 
เฮ้ยฉันได้ยินเสียงเหมือนกัน
ได้ยินเสียงเหมือนกัน
จุ๊บแจงมาจุ๊บแจงพี่กิตมา
ไหนอะ
โอเค
ไปด้วยดิ
ถ้าเกิดมาไฟฉายใส่นาย
ฉันว่าพวกมันน่าจะอยู่แถวเนี้ย
ไหนมันอยู่ไหนออกมาดิ
โชอะไรอ่ะเฮ้ยนกนกนก
เฮ้ยนกอยู่นั่นนกอยู่นั่น
นกเห็นนกป่ะเห็นนกป่ะ
ไหนอะไหนอะ
เห็นทางนี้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 
นก
มาไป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 
มันวิ่งไล่ฉันแล้ว
ฮะนกวิ่งไล่คืออะไร
นก
นี่นี่
โอ้โหไม่
วิ่งไล่
ว้าย ฉายไฟใส่มันฉายไฟใส่มัน
ตีตี ตีมันตีมัน
ว้าย อย่าเข้ามาเข้าไปในที่เข้าไปในที่แจ้งเข้าไปในที่แจ้ง
คุณเรียกสิ่งนั้นว่านกเหรอ
โอ้ยมันคือนกสิ ดีนะฉันมี strong flashlight อะสาด flashlight ใส่มัน
ใส่ไฟใส่
เฮ้ยมันมี
อุ้ย
ใส่ไฟใส่มัน
อุ้ยมันเข้ามาใกล้มาก
เดี๋ยวมันจะเข้าบ้านไหมเนี่ยมันเข้าบ้านไหมเนี่ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้ามันน่าจะไม่เข้ามาในจุดเอ้ยนี่ไงขนนกขนนกขนนก
ทำไงอะ
เฮ้ยมันไปแล้ว
เฮ้ย
วู้
ที่ของนกไว้
โหขนนกใหญ่มาก
อ๋อ
เอาไปแลกไหม
ขนเบอเริ่มเลย
มันจะไม่มาอีกแล้วใช่ไหมอะ
เดี๋ยวทำอาหารแป๊บ
คุณน้า ว่าไง พวกเราได้ขนนกมาแล้วครับคุณน้าไม่รู้ว่าใช่ขนนกที่คุณน้าอยากได้หรือเปล่าครับนี่ครับ โอ้สุดยอดสุดยอดนี่ไงได้ fuel ถังใหญ่มาเลยจุ๊บแจง
โอ้เยี่ยมไอ้นกนั่นอยู่ไหน
เฮ้ย
ล่านก
ล่านกล่านก
ถ้าเราล่านกได้ทุกๆวันเนี่ยฉันคิดว่าเรามีน้ำมันใช้ทุกวันแน่นอนอ่ะ
จริง
เอาล่ะพี่ไม้ภารกิจของเราคือไปหาน้องสควิตกันปะ ซึ่งน้องสควิตเนี่ยอยู่ห่างจากที่นี่ไม่ไกลมากๆนะ
เป็นไงพี่โม
เนี่ยทางนี้ทางนี้เพื่อนทางนี้ทางนี้
มา
ดูจุก
โอเคน้องสควิตอยู่ไปทางทิศ W ครับผมตรงไปเรื่อยๆ
จุก
Let's go
ตะวันตกตะวันตก
พวกนายไปหากันเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวฉันจะพยายามหาอาหารให้พวกนายไว้กินเอง
มันออกมามันออกมามันออกมา
เน้นกินแต่สตูไปเลยนะ
โอเคโอเค อันนี้ไงข้างบนโอ้โห
โยนลง อุ้ยกล่องแดงกล่องแดง
เฮ้ย เป็นไปได้ไหมว่าคืนนี้เราหลบอยู่ที่นี่อ่ะ นกฮูกน่าจะมาไม่เห็นนะไม่น่าเจอ ลองดูป่ะ
จะได้เหรอ
วายพี่กิต
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมาขึ้นมาไงอ่ะ
ไม่รู้ตายแล้ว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 
ผมไปแล้วนะ
โอ้ยนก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 พี่กิตนก
เอาตาย
ระวังระวังเอาพี่กิต
อ้าว
นกโอ้ย
ตาย
สวยแล้วนก
ตุยเลย
ตายเบย
โอ้
เอาตายเลยโอ้ยพี่กิต
ตายคู่
เอา
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์
รุนวาดได้ข่าวว่าตอนกลางคืนพวกนายเดือดเหรอ
โอ้เดือดไม่เดือดไม่รู้รู้แต่ดูเกราะของฉันสิเป็นเกราะของ วีรชนคนป่าน่ะ นี่พี่โม่ดูสิการผจญภัยของฉันมันสนุกมากเลยฉันได้เกราะด้วย
เอาจริงนะนายเหมือนอะไรรู้ป่ะ
โอ้
อะไร
เต้าหู้ยี้
โอ้ยบ้าเลย ฉันเหมือนปูมากกว่าปูทาราบะโอ้ ฝนตกแล้วก็พายุเข้าอย่างรุนแรง โอเคมีกลุ่มคนป่ามาแล้วคืนนี้
เราพร้อมลุย
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
ลุยเลยย่อ จะรีบมาทำไมนักหนาเติมไฟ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 
ผมยืนตรงลวดหนามเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หุย เฮ้ยกวางมันก็มาด้วยเหมือนกันน่ะกวางอ่ะ มันหมายความว่า
โอ้ยฉันเจ็บ
กวางมันน่าจะสลับกับนกป้าเพื่อน
ฉันจะตาย
หรือมันมาพร้อมกันเลย
ใช่ฉันคิดว่างั้นแหละ
โอ้ยชะโมตาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่โม
โอ้โอ้โอ้ฉันไม่ไหวฉันไม่ไหวฉันจะตายอีกทีแล้วฉันตายเลย
โอ้ฉันก็ไม่ไหวเหมือนกันโอ้ยไอตัวยิงธนูมันยิงแบบยิงเบิ่มๆเลย
ถ้ายิงธนูมันเจ็บอ่ะ
โอเคตอนนี้ฉันกำลังจัดการ ตัวด้านนอกอยู่ ตายไปซะ
โอ้ยอีกทีเดียวอีกทีเดียวฉันจะตาย
เรียบร้อย
อ้าว
อีวาเกมเมอร์ตาย
มี bandage ไหมมี bandage ไหม
ไม่มีเลยอ่ะ
มีไอ้ยมีเปล่าวะมีแล้วนี่ อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้ผมตายบนนี้ที่นั่งนี่ที่นั่งนี่
พี่กิตตายอย่างสบายนะอันนี้
โอ้ย
โอเค
เอาจุ๊บแจงก็ตาย
ตั้ง
โอเค แมปใหญ่ขึ้นแล้วเพื่อนเราสามารถไปหาน้องสควิตได้แล้ว
ไปเลยไหมไปเลยไหม
ไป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 เลยก่อนที่จะมืด ไปทางไหนนะหลังป้ายหลังป้ายหลังป้าย น้องสควิตอยู่ไม่ไกลตรงนั้นมีหมีผ้าพันคอสีเหลืองอยู่
ไอหมีปลอกคอ
โอ้ใช่เลย
มาไอหมีปอกคอ โอ้โหมันก็แรงมันก็แรงใช่ย่อยมันก็แรงใช่ย่อยอยู่ตรงนี้ไอ้อยู่ดีๆอยู่ดีๆ
โดดไม่ถึงหรอก
ทำตัวดีๆฉันหมดแล้วอ่ะฉันหมดสิ้นแล้วฉันเหลือแค่ขวานโอเค
ตาย
ฝั่งนี้
ตายอีก
แกตกแล้ว
เยี่ยม
เก็บอาหารให้เชโม่
เฮ้ย
มาฮะมาฮะมาฮะ
ไปเลยไปเลยฉันเก็บอาหารเอง
เปิดกุญแจ
ยิว
เฮ้ยมืดแล้วมืดแล้วเพื่อนเร็วเร็วเร็ว
น้องสควีดพวกเรามาแล้วน้องสควีด ขอบคุณที่มาช่วยผมนะครับ ฉันเก็บเขาใส่ละ เอาใส่กระสอบไป ดูเหมือนแก๊งลักพาตัวเด็กไงก็ไม่รู้สิ ว้าวได้ปืนไรเฟิลมีใครไม่มีปืนไรเฟิลไหม เฮ้ยแล้วนั่นอะไรอ่ะ
ยังไม่มี
ยังผมยัง
นั่นอะไรอ่ะหมาไงไม่เคยเห็นหมาแล้วหมาเข้ามาในนี้ได้ไง
หมาเข้ามาได้ไงอะ
หมามันเกิดช่วยกันตีก่อนช่วยกันตี
อุ้ยอ้าวตายเบย
ช่วยกันตีเดี๋ยวเพื่อนตาย
วาง
อ้าว
นี่ไง
ตายแล้ว
เอาไอ้จุ๊บ
โอ้โห แล้วของฉันอย่างเยอะอ่ะ
ลาก่อน
เพื่อนเจอทั้งกวางเจอทั้งนกเลย กวางตาแดง
เดี๋ยวเราต้องกลับไปเอาของ
ขอตาแดงด้วยนะระวัง
ว้ายว้ายกวางตาแดงจริงกวางตาแดงจริง
กวางตาแดงกวางตาแดง
เอ้าอยู่ไหนอะ
ว้าย ว้ายกวางกวางว้าวกวางขาวอยู่กลางเขาไปกวางขาวกลางเขาเดินมา
วิ่งไปเพื่อนไปวิ่งไปวิ่งไป
เฮ้ย
อย่าลองอย่ายองอย่า
พี่ไม้ส่งที่ส่ง
ไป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 
ไปหนูส่งตุ้มหนูส่งตุ้ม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 ไป
วิ่ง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 
ไปเลือด
ไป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 
วิ่งวิ่งวิ่ง
แป้งมันน่าจะล้ม <laughs> เลือดแป้งมันน่าจะล้ม
ไปเข้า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  เฮ้ยตุ้ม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 
ไปไปไป
ไปไป
อุ้ย
ไปออก
ไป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 
อุ้ยหมา
แล้วเลือดหนูเหลืออยู่ประมาณเม็ดหนึ่งอะ
โอ้โห
โอ้
โอ้ยเกือบไปแล้ว
โอ้ ย
โอ้
โชคดีจริงๆนะ
โอ้
โอ้
ย
แต่ในความโชคดีก็มีความโชคร้ายอยู่นิดๆนั่นก็คือหิมะตกแล้วก็ฝนพรำ
ขยัน
ขอบคุณนะครับที่ช่วยผมมา
น้องเดินติดอะไรหรือเปล่า
นี่สร้างบ้านอยู่ตรงนี้เลยนะน้องสควิด ครับผมนั่งอยู่ตรงเสาล่อฟ้านี่แหละครับระวังโดนฟ้าผ่านะน้องสควิด
น้องน้องออกเนอร์นะ
น้องอาจจะอยู่สุพรรณมาก่อนน่ะ มา งั้นวันนี้ต่อไปเดี๋ยวเราไปหาน้องโคอาล่าเลยดีกว่า
อ่ะ
โอเคทางนั้นเลยทางเหนือ
ทางไหน
เฮ้ย
น้องโคอาล่าอยู่ห่างจากนี่เป็นกิโลเลยเหรอ
ทางตะวันตกทางตะวันตกกิโลนึง
ทุกคนฉันจะบอกว่าฉันตั้งแต่ที่แบบว่าเดินผ่านป่ามามันมีเรื่องแปลกๆด้วยนะ
ยังไง
บางที่อ่ะเรายังไม่เคยไปแต่มันมีซากสัตว์อยู่เต็มไปหมดเลยยังมีทั้งหนังมีทั้งเนื้อฉันว่านกฮูกตอนคืนนี่มันน่าจะล่าโหดน่าดูเลยอ่ะ
มันเป็นผู้ล่าเหรอ
เออ ใช่เป็นผู้ล่า
ไหนดูซิโต๊ะ craft มีอะไรที่น่า craft บ้าง bandage ถ้าใช้ หนัง wolf 2อันกับเท้ากระต่ายสามารถ craft bandage ได้นะเพื่อน
อือหือ
อ่ะฉันมีหนังวูฟอันหนึ่ง
ๆแล้วก็ มีซี่โครงแมมมอส2อันกับหนัง ไม่ใช่ซี่โครงสิน่าจะ
ทำอะไรได้
อุ้ย
เป็นงามันมากกว่า
เพื่อน
อะไร
นกมันน่าจะอยู่แถวเนี้ยดูดิขนมันเต็มเลย
ฮะ
ไหน
เนี่ย ขนมันสองต้นแน่
เฮ้ยเอาเก็บ
อุ้ยแสดงว่ามันมีแอบสลัดด้วยกลางป่าด้วยเหรอ
นู่นด้วยนู่น เออ
เฮ้ยงั้นเราก็หาตามกลางป่าแบบนี้ได้ดิ
หมีห้าตัวครับผมหมีปลอกคอดำ
พี่ไม้มาเลยหมี5ตัว
เอ้ยผมอยู่ในแทงน้ำแป๊บนึงนะ
แจ้งระวังนะตรงนี้มันมีกับดัก
อยากได้กระสุนก็เตรียมไม้เตรียมเหล็กมา
อุ้ยกัดแรงกัดแรงกัด
ครับยับยับ
โอ้ยมันแรงมากมันแรงมาก
แรงกัดแรงข้างหลังข้างหลัง
ว้ายกลับบ้านก่อนไหม
จุ๊บแจงมันแรงมาก
ไม่ไหวอ่ะมันจะกลางคืนแล้วเพื่อน
อุ้ยกลางคืนมา
มันกำลังมาแล้ว
มี flashlight มี flashlight
ว้าย
ฉันก็ยิงได้เท่าที่ได้นะ
ไปแล้วไปแล้วกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้วอ้ว
โอ้ยโอ้โห
ตายเบย
ลาก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ไม้มาช้าเหลือเกิน
มีแบนเดดไหมทำไม
ไอ้ด้า ฉันสาบานได้ว่าครั้งหน้าจะเล่นเป็นนินจาครั้งหน้าจะเสีย600
โอ้ยหมีธรรมดาก็มา
ว้าย
เพื่อที่จะซื้อนินจา
หมีธรรมดาก็มา
<laughs>
ไปนกมา
เฮ้ยนก
โอ้ยนกก็มาโอ้
โอ้โหนกไปอีกโอ้ย หยุด
แต่ไม่ไหวแล้วอย่ามายุ่งกับฉัน
วิ่ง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 ผัดกันสลับแล้วโอ้โหพี่ไม้
โอ้เยอะเยอะเกิน
ตัวล่อหมาป่าปะเนี่ยนี่นายเป็นตัวล่อหมาป่าหรือเปล่าบอกฉันที
แล้วไก่ด้วย
หนึ่งบทเพลงอ่ะ
อย่า
อย่า
อีก 40 วิ
เข้าไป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  เฮ้ย
เนี่ยอย่าอย่าอย่าอู้อย่าอย่า
อย่าสลัดขนมาสลัดขนมาแล้วไปซะ
อู้นี่ไงหนึ่งตอ้น
วู ขอบใจ
ไปช่วยน้อนกัน
โอ้เจอไดมอนด์
มาเร็วทุกคน ตัวสุดท้ายแล้ว
มาแล้ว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 
มาแล้วจ้า มีกระสุนแล้วจ้า
หน่วยป้อมปืนมาแล้วครับ
บอกว่า ไอ้ spear เนี่ย
โอเค
ตายหมดยัง
มาแล้วป้อมปืน
โอเคตายหมดตายหมดตายหมด
เยี่ยม
เปิดเลย
หน่วยปืนที่มาช้าแต่มาชัวร์อุ้ยฉันได้
โอ้
strong axe
อู้ฉันไม่ได้เพราะนายเก็บ
แล้วก็ได้น้องโคอาล่ากลับบ้าน เรียบร้อยเรียบร้อย น้องคนสุดท้ายได้แล้วล่ะ
เอาเนื้อใหญ่กลับบ้านด้วยดิ
เย่
เอาทุกเนื้อ ก่อนที่เราจะกลับบ้านฉันว่าเราสำรวจรอบๆก่อนนะว่าเผื่อมันมีพวกเหล็กอะ โอ้ยไอหมูไอหมี
หมาหรือเปล่า
หมูมี
ตอนนี้เหล็กที่บ้านมีอยู่สองอัน
สองอันเลยเหรอ
อ๋อหกอันแล้วผมย่อยไปด้วยผมไม่เอามา
นี่นี่นี่ฉันเอาเหล็กกลับไปให้อยู่ นี่อะไรเนี่ย
ในรอบนี้ผมช่วยสู้ได้ผมมีปืนไรเฟิลแล้ว
รอบๆบ้านเรามีนี่ด้วยนะเหมือนเป็นโกดังอะแล้วก็เก็บพวกเศษเหล็กเต็มเลย
ให้มันมา
พร้อมกับน้องโคอาร่าด้วย
เหล็กอะไร
เนื้อเต็มเลย
ขอโทษนะอันนี้เป็นเครื่องทำเนื้อบดหรืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวเหล็กอะไรอ่ะเนื้อ
<laughs> คล้ายๆพวกเนื้อบดฉันก็เลยเอาใส่เข้าไป
นั่นมันเนื้อ
เด็กๆทุกคนถูกช่วยเรียบร้อยแล้ว วู้ ที่เหลือก็แค่ หาขนนกให้กับเจ๊ก็จบแล้วปะ
ใช่เอาให้ครบเลย
ลูกตุ้มมาลูกตุ้มมา
โอ้เจ็บเจ็บจะตาย
โอ้ โหไอตัวยิงโคตรเจ็บอ้อ
โอ้โหแรงมาก เหล็กเยอะไม่ได้โบด
จัดไป น่าจะมีเยอะอยู่นะพี่กิตมาหน่อยดิว้าย โดนห้อยต้องแต่ง
ห้อย
อยู่ไหนวะแป้งอยู่ไหน
โอ๊ยโดนห้อยไม่เท่าไหร่โดนหมากัดจนตายโอ้
อ๋อโอเคเห็นแล้วแป้งอยู่ไหน
อ้าว
พี่กิตมีแบนเดจไหมอะ
เออ
ไม่มีเลย
ไม่มีแต่เม็ดคิดเลยดิ
โอเคงั้น
ชุบได้ไหมเม็ดคิด
ฉันเกิดละ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
มันอยู่ไหนอ่ะ ฉันเห็นแล้ว
ใคร
นี่ไง
ฉันเห็นแล้ว
เป็นไรนะ
โอ้ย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 มันเดินมามันจะกินแซบฉันเลยมันจะกินแซบดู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 มันดูมันจีหน้าจีหน้า
โอ้ยลุมฉายแสง
เข้ามาดิ
ออกไปเลยออกไปเลยกวางไปเข้ามาดิแน่จริงเข้ามา
ไม่หมายถึงไอ้
ไม่หมายถึงนายอ่ะเข้ามาตรงไฟ
แป้งอะเข้ามา
อ๋อ
ดิ
ดิเออ
โอเคโอเคโอเคฉันก็นึกว่านายท้าทายมันน่ะ
อืม
เก็บมาทำไมน้ำมันอะ
เอาก็มันเผื่อว่าแบบ เฮ้ย
เอ๊ะ
89 วัน
เราผ่าน 99คืนมาแล้ว ดูเหมือนว่า
ว้า ว
กวางน่าจะกลับไปที่เดิมนะ ม้วนหน้ากลับบ้าน เฮ้ยครั้งนี้ทำไมรังมันมีกระดูกมันมีเศษซากกระดูกอยู่ขวามือเห็นปะ
อืม
มันไม่ได้กินเราหลายหลายคลิปแล้วไงมันเลยกินพวกลัทธิแทนผมว่านะ
อาจจะไม่ใช่ลัทธิก็ได้อาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่แบบว่าแซ่บกว่านั้นอย่างเช่นแมมมอสอะ
อุ้ย
เราต้องหาขนนกอีกประมาณ3อันเพื่อน
นกมาไหมคืนนี้เฮ้ยนกมานกมาอยู่ตรงนู้น
มาจ้าอยู่กับฉันนี่แหละจ้านกอยู่กับฉันในบ้าน
เอา
โซล่าได้ไหวไหมฉันต้องช่วยบ้านก่อนเพราะว่ามันบุกบ้านด้วย
ตามด้วย
โอเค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 ไม่เป็นไรฉันอยู่ในบ้านฉันอยู่ในบ้านน่าจะปลอดภัย มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว
คือถ้าเกิดไม่วิ่งก็อยู่ได้แต่ว่าหมามันกัดไง
อุ้ยเออใช่หมามันเข้ามาในบ้านเนี่ย
ใช่หมามันกัด
กวางมาดักด้วยนะนอกบ้าน ใช่
ถูกต้อง
ใช่
เอ้ยเหลืออีกตัวเหลืออีกตัว
นาย นายได้ขนนกไหม
ไม่ได้มันไม่สลัดขนนกใส่ฉันเลย
มัน drop gem มาอันนึงนะ
อ๋อ
อุ้ยหมามาหมามา
นายดูนะความยิ่งใหญ่ของการไปสำรวจของฉัน
เฮ้ยนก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 
เฮ้ย นกมานกมาแล้วฉันมาล่อนกอ้าวบินไปแล้วไม่ลบไม่
เอ้าไปไหนแล้วอะ โอ้ยดูไม่มีความเกรงกลัวนกแต่อย่างใดนะพวกเราเนี่ยเอาขนมา
เอาดิเอาดิลอง
หยุดนะนี่คือการจี้เอาขนมาสลัดขนมา
ดึงขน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 
ดึงมันดึง
มันควรจะให้เรายิงให้ขนมันร่วงเลย
เฮ้ยมาแล้ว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 
yes
เฮ้ย
ขน
เย้
นี่ไงโอ้
วู้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วไปหาป้าเลยป้าอยู่ไหนป้า
ไปเลยไปเลย
คุณน้าจ๋าพวกเราได้ขนมาแล้วจ้า
ป้าจ๋า
ไหนนี่จ้าคุณน้าขนนก
เฮ้ยมาอีก
เฮ้ยมันมาอีกแล้ว
อุ้ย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 ข้างหลังอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆไว้อย่าขยับบอกว่าอย่าขยับ
เอาไปอีกขนมา
นี่ พวกเราจะไม่ขยับไปไหนแล้วพวกเราจะเปิดไฟฉายล่อแกตลอดเวลาว้าวว้าว
โอ้ยหมา
แล้วไอ้ฝูงหมานั่นมันมาจากไหนนั่นน่ะเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
กระสุนหมดกระสุนหมด
ไม่อย่าทิ้งฉัน
ไปเลยไปเลยเฮ้ยได้ขนอีกหนึ่ง
นี่ไม่ขนไหนเฮ้ย
ตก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  เอาไปเลยค่ะคุณน้า
ลุงอรุณสดใสเย้
อ๋อ
ขอบคุณมากเลยนะ
ได้แค่เศษเนี่ยเหรอ
ได้เขียว
อ้าว แต่
ได้เขียว
คุณน้า
แค่นี้เหรอ
คุณน้าให้เราแค่นี้เหรอก็ใช่ได้สิอยากได้อะไรเพิ่มเหรอ
วางอีกขนเพื่อนไหม เออ
อยาก
อ้าว
เออ
คุณน้า
<chuckles>
นะ รอตั้งนานได้เขียว
แล้วมันเคืองตรงไหนวะคำว่า complete เขาไม่มีตัวดีลงให้ด้วยนะ
เออ
เป็น complete ที่ยังไม่ complete จริงๆอ่ะ
มันสุดกระดานพอดี
ไม่มีตัวดีให้หน่อยอ่ะจะได้รู้ว่าแบบ completed เสร็จแล้ว
แง่ และนี่ก็คือการทำภารกิจนะคะทุกคนสำหรับการอัปเดตใหม่นะใน 99 Day คืนกวางผีนั่นเองใครที่ชอบเกมนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งนี้เนี่ยเป็นการอัปเดตแบบย่อมๆก่อนยังไม่ได้มีสถานที่ใหม่อะไรนักหนานะเอาเป็นว่าครั้งหน้าเจอกันแน่นอนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย บายบาย
นะเนี่ยฉันกำลังแช่น้ำออนเซ็นอยู่สนใจมาแช่ด้วยกันบ่ ตอนนี้ฉันไม่อยากเปียกน้ำน่ะ
ฉันสนใจ
พี่ไม้
ฉันสนใจ
นั่นนายอะไรของนายเนี่ยฮึ
สนใจยังไง
เนี่ยโหแล้วเอาปืนไปจ่อขนาดนั้น